ไงก็โทรถาม ถามหน่อยว่าจี้มู่ไปจะว่ายังไง รายงานไตรมาสนี้แย่มาก หาทางเพิ่มยอดขายในไตรมาสหน้า ส่วนตลาดต่างประเทศก็ต้องขยายให้ได้ ส่วนโครงการหัวเชิญอินเตอร์เนชั่นแนลที่รักอยู่ไหม มีเรื่องอยากบอกเธอ ที่รักคืนนี้มีเวลาหรือเปล่า ฮัลโหล ที่รักอยู่หรือเปล่า คุณจี้ ดูข้างบน อะไร การประชุมวันนี้จบแค่นี้ ออกไปได้ ฮัลโหล ส่งข้อความเยอะแยะทำไม ถ้ามีเรื่องทำไมไม่โทรมา ฉันเกรงใจว่าจะไม่สะดวกอะตอนนี้ฉันยุ่งมาก พูดเรื่องสำคัญแล้วกัน คืนนี้จะมีงานเลี้ยงรุ่น เธอพอจะช่วยเป็นคุณจี้ปลอมๆ อีกครั้งได้ไหม ได้โปรดได้โปรด ผู้หญิงคนนี้ยังกล้าใช้ ตัวตนของฉันไปอวดเพื่อน ไม่มีเวลา วางสายแล้ว ขอโทษค่ะ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ดูเหมือนว่าต้องไปเองให้หมด ฟุ่มเฟือยแถมโลภมาก ไม่รู้ว่า คุณย่ามองเธอตรงไหน จี้ คืนนี้คุณหลิวเชิญไปที่ร้านอาหารหลิวกวาง รับรู้แล้ว เดี๋ยวก่อน นี้จะมีงานเลี้ยงรุ่น เธอพอจะช่วยเป็นคุณจี้ปลอมๆให้อีกครั้งได้ไหม ได้โปรดได้โปรด เลื่อนนัดคืนนี้ ออกไป ครับคุณจี้